สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป มีซุปเปอร์แอ้วมากินต้มเลือดหมูนะพี่น้องเด้อ ยายตีตุลีซื้อมาพี่น้อง โอ้ มันมันต้มเลือดหมูอันนี้
ไอ้สิไปฮู้เนาะ
ต้มเลือดต้มเลือดหมูก็ไม่มีเส้นกี่มีตับมีอย่างนั้นแหม
โอ้ยไผสิไปฮู้เนาะซื้อร้านต้มแกงเส้นเนาะ
โอ้ยมันมันตำลมเตียงเสียนยายตุ้ย โอ้เงินไหลมันจะมากินได้ปะนี่
กินได้คือกันตัว
ก็นี่กินกับตำบักหุ่ง
กับกันนี่ก็ได้
โอ้ยายนี่
กินปิ้งหมูก็ได้
แม่รู้จักเกาเหลาเลือดหมูบ่
อยู่ร้านใด
เอาก็ร้านข้าวต้มร้านหยังกันแหม
มันกับแม่เราบ่เคยกิน
จังมื้อเช้าแหมต้มเลือดหมูที่ว่ามีไปตำลึง แล้วก็มี
บ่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 ได้รู้บ่มีดอกแถวโรงเรียนมานี่บ่มี
โอ้ยยายห่าน ยายนี่โอ้ย บ้านนอกอีหลีพี่น้องแม่ข่อยโลดซื้อบอกซื้อต้มเลือดหมูมาซื้อต้มเลือดมาเบิ่งดู
ซื้อต้มเลือดไก่นั่นแหล้ว
โอ้ยายตุ้ยติ
เก้าบาทบ่ได้ล่ะ
ตัวหัวไปเขาเหลาเลือดหมูแม่ฮู้จักบ่
มันร้านใดเขาขายสิฮู้วะคือบ้านไอ้นี่ตัวหั่นน่ะ
แม่ฮู้จักบ่บัดนี้
ขวัญใจคนจน ฮะ มันคอยไปซื้อต้มเลือดไว้มันมันว่ามันเป็นต้มเลือดไก่บ้านยายนี่ มันบ่แม่นต้มเลือดหมูซั่นมันโวยวาย กินปิ้งหมูแทนก็ได้ตัวเนี่ยอีหยังเขาซื้อฮอดปิ้งหมูมาให้
โอ้ยเข้าใจ เข้าใจอยู
พุ่นน่ะ
่